สวัสดีค่ะ ครูบีมนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องของตัวล้างหน้านะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่หลายคนนะคะไม่รู้แล้วก็มองข้ามนะคะ แล้วทำให้เกิดปัญหาผิวมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิวเรื้อรังนะคะ หน้ามันเรื้อรังแล้วก็ผิวอ่อนแอ คือตัวที่ครูจะบอกเนี่ยนะคะ ตัวที่เราใช้ล้างหน้าเนี่ยนะคะสำคัญที่สุดเพราะอะไร เพราะว่าตอนที่หน้าเราเปียกเนี่ย ผิวเราอะค่ะจะมีความเขาเรียกว่าความอ่อนแอมากที่สุดนะคะ เป็นช่วงที่เซนซิทีฟมากๆนะคะ เหมือนกับกระดาษเวลาที่โดนน้ำแล้วเขามีเหมือนกับมันโอกาสจะยุ่ยมันง่ายฉีกขาดมันง่ายใช่ไหมคะ ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ตัวที่ล้างหน้าเราต้องเลือกให้ดีมาก เพราะตัวนี้จะคือตัวตัดสินเลยว่าหน้าเราเนี่ยนะคะจะมีผิวที่สุขภาพดีจริงหรือเปล่า แล้วสิวเราจะหายจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะกลับไปสำรวจตัวล้างหน้านะคะที่เราใช้อยู่นะคะ ไปพลิกดูฉลากนะคะ ตัวที่ครู concern มากๆแล้วอยากที่จะเตือนพวกเรานะคะว่าไม่อยากจะให้ใช้นะคะ คือตัวที่มีส่วนผสมของโซเดียมลอเรตซัลเฟตนะคะ ตามที่เขียนเลยนะคะ แล้วก็โซเดียมลอริลซัลเฟตนะคะ หรือว่า SLS กับ SLES นั่นเอง เพราะว่าสาร2ตัวเนี้นะคะ เป็นสารที่เขาเรียกว่า เป็นสารที่จะไป ชะล้างเอาน้ำมันที่เป็นปราการผิวตามธรรมชาติออกนะคะ เมื่อน้ำมันออกไปแล้วเนี่ยปกติแล้วอะค่ะ คือเราเข้าใจว่าน้ำมันในผิวนี่คือเลวร้ายแล้วควรจะเอาออกให้หมดจริงๆไม่ใช่ จริงๆเนี่ยน้ำมันนะคะเขาจะ มีความเป็นกรดตามธรรมชาติแบบอ่อนๆ แล้วก็จะช่วยฆ่าเชื้อโรคนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของน้ำมันตามธรรมชาติ แต่เมื่อเราใช้ตัวล้างหน้าที่มีส่วนผสมของ SLS แล้วก็ SLES เนี่ยนะคะ มันจะไปชะล้างปราการผิวเราออกหมดเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผิวของเรานะคะ จะไม่มีน้ำมันตัวนั้นที่เป็นปราการธรรมชาติ แล้วจะทำให้ผิวอะค่ะ ยิ่ง ส่งสัญญาณให้กับในร่างกายว่าช่วยส่งมาเพิ่ม นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมบางคนนะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้วไม่นานก็หน้ามันเยิ้มเลยนะคะ ทั้งๆที่ไม่ได้ใส่ตัวบำรุง เห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นตัวพลิกผิวมากๆเลยนะคะ ถ้าสามารถเลือกตัวล้างหน้าที่ไม่มี SLS และ SLES ได้จะช่วยพัฒนาคุณภาพผิวได้อีก step หนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะฝากไว้นะคะ ลองไปดูฉลากกันนะคะ